สวัสดีค่ะหมอโอ๋รีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่อง น้ำท่วมใหญ่ในสวนของอลัน ค่ะ ก็เด็กๆเห็นอะไรไหมนะ อันนี้โอ้โหน้ำก็เป็นสีฟ้าเนอะมีปลาหมึกด้วยเอ๊ะปลาหมึกมาทำอะไรนะคะ ก็อันนี้ก็ ผลงานของเรื่องและภาพโดยคาทารีนามาคูโรวาเราเคยอ่านงานของเธอมาหลายเรื่องแล้วเนาะเรื่องเอ่อทำไมเธอไม่ออกดอกสักทีนะคะนะอันนั้นนะที่แล้วก็เรื่องอะไรนะเอ็ดดี้อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะแปลโดยมันชุมาศวงศิรินะคะ แล้วก็อันนี้เขาเขียนเนาะพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ เนี่ยเป็นไทย English เนี่ยนะมีสองภาษา ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเองของนานีบุ๊กนะหมอโอบอกเลยว่าราคาคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ อันนี้นะเห็นไหมปลาหมึกโหหนวดยาวมากเลยนี่อะไรก็ไม่รู้นะ ก็นะ เขาเขียนด้านหลังนะคะว่าวันนี้อลันมารดน้ำต้นแอปเปิลอย่างสบายใจแต่เขาดันลืมปิดสายยางนะสิน้ำค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆจนท่วมทั้งสวนแล้วอลันจะทำอย่างไรดีจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ ค่ะหมอโอเล่าให้ฟังอันนี้ก็อลันอลันเป็นหมีเนาะน่ารักอ่ะอันนี้ดูสวนแอปเปิลใช่ไหมค่ะฝนมันไม่ตกอ่ะอลันก็เลยต้องมารดน้ำต้นแอปเปิลก็มีสายยางเนาะฉีกเนาะทีนี้มันรดน้ำนานไงก็ปรากฏหิว <laughs> หิวก็เลยกลับไปบ้านเนาะอ่าแล้วดันลืมปิดน้ำนะเอาดูสิพอลืมปิดน้ำไอ้น้ำมันทำไมมันสูงขึ้นเรื่อยๆนี่น้ำท่วมแล้วนี่นะโอ้ท่วมสูงมาขนาดนี้เลยว่ามีปลาด้วยนะค่ะโอ้โห อะไรกันเนี่ยทำไมมันสูงขึ้นมาจะท่วมต้นแอปเปิลแล้วนะเอ้ามันสูงจริงๆแล้วก็มันมีมันมีปลาเยอะมากเลยนะหมอโอถามว่าทำไมลูกถามลูกว่าทำไมปลามันมาเยอะอย่างนี้เขาบอกว่ามีน้ำมันก็เกิดปลาขึ้นได้ตามธรรมชาตินะคะ <laughs> ตลกดีอลันนี่นั่งเรือมาเลยนะคะ มีเต่าอีกต่างหากคือเรื่องนี้มันเปิดโลกมากเลยนะนี่อะไรปลากระเบนนะโอ้โหแล้วปลาหมึกก็มีด้วยนะมันทำไมมันใหญ่โตอย่างนี้เนี่ยปรากฏที่ เอ่อ มันก็ยังมีใหญ่กว่านั้นอีกนะค่ะหมอจะไม่เปิดให้ดูมันมีปลาที่ใหญ่มากใหญ่มากแล้วแบบอะไรเนี่ยเรือดำน้ำยังมีคิดดูเออมันคือในทะเลใช่ไหมปรากฏไอ้สายยางมันมาพาดมันมาเกี่ยวมันก็เลยคดเนาะน้ำก็เหือดแห้งไปค่ะเหือดแห้งไปเหือดแห้งไปกลายเป็น ความชื้นทำให้เกิดป่าดงดิบโอ้โหนิทานเรื่องนี้มันอะไรกันเนี่ยนะก็คือแบบแค่คืนเดียวนะกลายเป็นป่าอย่างนี้เลยหนังสือนิทานเรื่องนี้นี่มันที่สุดเลยนะหมอโอแบบรู้สึกว่ามันเปิดโลกมากเลยนะคะค่ะ เขาบอกว่า คือ คนนี้หมอเคยอ่าน เคยอ่านประวัติเขาแล้วเนาะคาทารีนาเนี่ยเกิดปี หนึ่งเก้าแปดสาม กรุงบราติสลาวา ประเทศสโลวาเกีย จบการศึกษาด้านกราฟิกและนิเทศศิลป์จากสถาบันวิจิตรศิลป์และการออกแบบกรุงบราติสลาวา เธอเริ่มเป็นที่รู้จักจากนิทานภาพเรื่องทำไมเธอไม่ออกดอกสักทีนะคะ นั่นแหละ เออ ก็เก่งมากอะนะ หมอรู้สึกโอ้โหคนที่แต่งนิทานได้เก่งเนี่ย มันน่าชื่นชมอะค่ะ เอ่อคุณหมอประเสริฐนะคะ นายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์เขาก็ชวนคุยนะคะ เขาบอกว่าน้ำเป็นของปลาฟ้าเป็นของนกเด็กๆเรียนรู้เรื่องเหล่านี้จากไหน คำตอบคือจากสิ่งแวดล้อมรอบตัว แต่ที่ผู้ใหญ่มักหลงลืมคือเด็กๆเรียนรู้ได้โดยไม่ต้องสอนอีกด้วย การสอนหนังสือในห้องเรียนตามแบบฉบับมักช่วยให้เด็กรู้แต่ไม่ได้เรียนรู้ ที่สำคัญคือมักแฝงนัยยะของการตีกรอบให้รู้เท่าที่บอกไม่ควรต่อยอดหรือคิดออกนอกกรอบ ทั้งๆที่หลายครั้งผู้สอนก็มิได้เจตนาให้เป็นเช่นนั้น แต่เพราะบริบทของโรงเรียน ห้องเรียน หลักสูตร และห้องสอบพัดพาไปเอง บางทีอลันใช้น้ำจากสายยางพัดพาความรู้เหล่านั้นไปเสียบ้างก็ดีไม่น้อย น้ำเป็นของปลาฟ้าเป็นของนก บกเป็นของใคร ปรากฏว่าบกเป็นของปลาก็ยังไม่พอ ลองคิดดูว่าหมึกยักษ์กับวาฬขึ้นบกจะมีขนาดใหญ่เท่าไรเมื่อเทียบกับต้นไม้เพียงเท่านี้ก็มิใช่แค่คิดนอกกรอบแล้ว แต่เตลิดไปไกลมาก ที่ว่าเตลิดไปไกลมากเพราะอะไร ที่จะได้เห็นและได้อ่านล้วนเสริมสร้างจินตนาการได้มากกว่าความรู้ แม้ว่าบางเรื่องจะเกินจริง แต่ดีที่สุดก็ตรงเกินจริงนี่แหละ อ่านนิทานประกอบภาพดีๆก่อนนอนสักเล่มทุกคืนมิใช่เรื่องเกินจริง ถึงจะเล่มเดิมแต่มีอะไรให้พินิจพิจารณาน่าสนใจไปเสียทุกๆหน้า นะหมอโอ๋มันคุ้มค่าที่จะซื้อมาอ่านมากเลยเล่มเนี้ยนะ เล่มนี้ดีอย่างไรนะ พัฒนาเด็กอย่างเป็นองค์รวมในหลายด้านดังนี้ ด้านสังคม ทักษะชีวิต การและใช้สิ่งของเครื่องใช้อย่างประหยัดและพอเพียงดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ด้านสติปัญญาการสำรวจสิ่งต่างๆ และแหล่งเรียนรู้รอบตัว คาดเดาหรือคาดคะเนสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างมีเหตุผล ด้านร่างกายการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยในกิจวัตรประจำวัน ค่ะ อันนี้เขาด้านหลังเนี่ยนะเขาบอกว่า อี เอฟ พัฒนาทักษะสมองช่วยให้คิดเป็นทำเป็นเรียนรู้เป็นแก้ปัญหาเป็นอยู่กับคนอื่นเป็นมีความสุขเป็น ซึ่งการอ่านเป็นเครื่องมือสำคัญในการส่งเสริม อี เอฟ ด้านต่างๆในเด็ก นะ ก็มีอะไร จำเพื่อใช้งาน ยั้งคิดไตร่ตรอง ยืดหยุ่นความคิดจดจ่อใส่ใจควบคุมอารมณ์ ติดตามประเมินตนเอง ริเริ่มลงมือทำ วางแผนจัดระบบดำเนินการ แล้วก็มุ่งเป้าหมาย ไม่น่าเชื่อว่านิทานนะ เล่มเล็กๆ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนี้จะทำให้ สมองของเด็กนี่มันวุบวับวุบวับ อี เอฟ กระจุยกระจายนะ ค่ะ เด็กฉลาดสร้างได้จากน้ำมือของพ่อแม่นะคะ อ่านนิทานให้ลูกฟังทุกวันค่ะ โอเค กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสื หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ